บทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ว่ากันว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้าและจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งแมมมอธรีบเร่งไปยังเมืองเคอรี่อย่างอุกกาบาตไล่ตามดวงจันทร์ถึงแม้จะไม่ใช่ราชาปีศาจที่บินเก่งแต่พวกเขาก็รีบเร่งไปยังเมืองเคอรี่โดยใช้เวลาน้อยกว่ากว่าสามวัน เมืองเคอรี่ยังคงรุ่งเรืองเช่นเคยและจักรพรรดิอสูรตัวใหญ่ทั้งสองก็ปลอมตัวเป็นสัตว์ประหลาดธรรมดาและตกลงสู่เมืองเคอรี่อย่างเงียบๆแม้ว่าเหมยกงจื่อจะไม่บอกพวกเขาว่าการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์อยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่สามารถปกปิดจากราชสำนักบรรพบุรุษได้จากข้อมูลล่าสุดพวกเขารู้จักการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มานานแล้ว จักรพรรดิปีศาจทั้งสองมาถึงย่านนี้อย่างเงียบๆซึ่งเป็นมุมเล็กๆของจัตุรัสเมืองเคอรี่จากข้อมูลพบว่ามีมนุษย์หลายพันคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ได้ปลดปล่อยพระเจ้าครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดแม้ว่าพวกเขาจะเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของพลังต่อสู้ของโลกแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะกระทำโดยพลั้งเผลอนี่เป็นหนึ่งในเมืองหลักที่มีกฎหมายและระเบียบที่ศาลบรรพบุรุษประกาศใช้ปฏิบัติตามและการฆ่าเท่านั้นที่สามารถเป็นการลอบสังหาร ไม่จักรพรรดิปีศาจแหวกนภาขมวดคิ้วมันยุ่งยากเขากระซิบมันคืออะไรจักรพรรดิอสูรแมมมอธถามอย่างรวดเร็วตัวเลขมันผิดตามข้อมูลก่อนหน้านี้นิคมของมนุษย์ก็เพียงพอจะมีคนหลายพันคนแอลมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีมานี้ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าจะถึงระดับหมื่นคนแต่ณจุดนี้ถึงแม้ว่าที่นี่จะมีมนุษย์อาศัยอยู่แต่จำนวนน้อยนิดคือคนจนหนึ่งหรือสองร้อยคนไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มนุษย์ภายในจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนแต่มีเพียงคนจำนวนมากเท่านั้นจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์อดไม่ได้ที่จะไตร่ตรอง จักรพรรดิอสูรแมมมอธปล่อยจิตสำนึกของเขาและสัมผัสได้และพบว่าเป็นเช่นนั้นจริง บางทีข้อมูลอาจไม่ถูกต้องจู่ๆจักรพรรดิปีศาจแมมมอธก็ถามด้วยความสงสัยในดวงตาของเขา จริงหรือไม่เราจะรู้เมื่อเราเข้าไปถามใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แยกท้องฟ้าแสดงท่าทางดุร้ายและมีออร่าที่น่ากลัวในน้ำเสียงของเขา จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองแปลงร่างเป็นมนุษย์ปลอมตัวเป็นมนุษย์ธรรมดาสองคนและสัมผัสด้านในของนิคมอย่างระมัดระวังไม่มีใครถูกรบกวนภายใต้การรบกวนของจิตสำนึกของพระเจ้าในสายตาของมนุษย์ในการตั้งถิ่นฐานจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองดูเหมือนจะเป็นเพื่อนที่ดีและเพื่อนบ้านที่ดีที่อาศัยอยู่กับพวกเขาทุกวันแต่ถ้าพวกเขาถูกถามเพื่อตั้งชื่อทั้งสองพวกเขาจำชื่อจักรพรรดิปีศาจไม่ได้ เขาไปชนมนุษย์ที่กำลังจะตักน้ำและจักรพรรดิอสูรตัวใหญ่ทั้งสองก็รีบหยุดเขาและถามว่านี่เพื่อนเอ๋ยฉันมาจากข้างนอกและไม่ได้กลับบ้านนานแล้วขอโทษด้วยทำไมถึงอยู่ที่นั่นในที่ของเรามีมากมายมนุษย์ โอ้ในที่สุดพวกคุณก็กลับมาแล้วมนุษย์เราก็มีอาณาเขตของตัวเองแล้วเทพสมุทรได้เปิดเกาะให้เราในทะเลแล้วและผู้คนจำนวนมากได้อพยพไปที่นั่นแล้ววันนี้เราต้องเปิดเรือใหม่อีกครั้งใช่ไหมไปทะเลไหมแพ็คของแล้วไปกับฉันไหม จักรพรรดิอสูรแมมมอธและจักรพรรดิปีศาจทลายนภามองหน้ากันและเมื่อพวกเขาเอื้อมมือออกไปมนุษย์ที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่านทุกคนแสดงแววตาสำนึกในทันทีพลังศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นและพวกเขาก็บินไปที่ปากทะเลด้วยกันเนื่องจากในเมืองเคอรี่ยังมีมนุษย์ไม่มากนักไปทะเลเพื่อสร้างความวุ่นวายจะดีกว่า มนุษย์กำลังยุ่งอยู่บนเรือบางคนมีหน้าที่แบกน้ำสำรองบางคนมีหน้าที่ติดตั้งผ้าใบของเรือใบและบางคนมีหน้าที่แบกอาหารจากทะเลขึ้นสู่ดาดฟ้าทุกคนมีรอยยิ้มบนใบหน้าและพวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังจะออกจากพื้นที่ที่ถูกครอบงำโดยสัตว์ประหลาดและไปที่เกาะอิสระที่เป็นของมนุษย์เท่านั้นซึ่งเป็นสวรรค์ในใจของทุกคน แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่าจักรพรรดิอสูรทั้งสองมองดูฉากที่มีชีวิตชีวานี้อย่างเงียบๆซึ่งอยู่ไม่ไกลใบหน้าของพวกเขามืดมนและหัวใจของพวกเขาก็ร้อนรุ่มด้วยความโกรธ ไม่นานหลังจากนั้นเรือไม้ที่เรียบง่ายแต่ใหญ่ของมนุษยชาติก็แล่นไปอย่างแกว่งไกวทุกคนนับถือกำเนิดในสมัยโบราณและราชินีแล้วออกไป บทที่เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ตอนนี้ถังซานกำลังปลูกฝังความสงบใต้ต้นไม้สีทองตอนนี้ต้นไม้สีทองอยู่ระดับเทพด้วยลักษณะของต้นไม้สีทองหลังจากระดับเทพระดับพลังงานชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพไม่เพียงแต่รักษาบาดแผลแต่ยังเล่นบทบาทขององค์การระเหิดระดับของชีวิตและปรับปรุงความเร็วขององค์การเพาะปลูก หากณเวลานี้มีดวงตาสวรรค์ที่สามารถสังเกตพลังงานชีวิตและทะลุอาณาเขตอาคมและมองจากด้านบนเทือกเขาเคอรี่ได้จะพบว่าเทือกเขาเคอรี่ผลิตจุดแสงสีเขียวนับไม่ถ้วนตลอดเวลาและจุดแสงเหล่านั้น ทั้งหมดช้าลงโดยไม่มีข้อยกเว้นหุบเขาลอยไปที่ใจกลางของภูเขาก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่โดยรวมและศูนย์กลางของกระแสน้ำวนคือต้นไม้ทองคำซึ่งดูเหมือนจะเป็นหลุมลึกกลืนพลังงานชีวิตและความเข้มข้นของมันคือเทียบได้กับพื้นที่ส่วนกลางของลานบ้านบรรพบุรุษ เนื่องจากจิตวิญญาณของต้นไม้สีทองนั้นได้ทะลุระดับพระเจ้าไปแล้วการรวบรวมพลังงานชีวิตในเวลานี้จึงสะดวกยิ่งขึ้น ถังซานซึมซับพลังชีวิตที่หนาแน่นเช่นนี้ค่อยๆซ่อมแซมบาดแผลสีดำที่เขาทิ้งไว้เมื่อเขากลายเป็นพระเจ้าตลอดจนรักษาการฝึกฝนของระดับเทพที่เขาได้รับโดยตรงเมื่อเขาเจาะทะลุ ไม่น่าแปลกใจที่แม้จะประสบกับพายุฝนฟ้าคะนองเช่นนี้เขาก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่การเป็นราชาปีศาจได้ตามระดับการประเมินของอาณาจักรเทพตอนนี้เขาอยู่ในอาณาจักรเทพระดับสองแต่เขาไม่เหมือนกับจอมมารผู้ยิ่งใหญ่บนดาววิเศษความแตกต่างก็คือเขายังคงมีที่นั่งของเทพสมุทรแม้ว่าเขาจะไม่มีวิญญาณนางฟ้าให้เปิดใช้งานแต่เขาก็ยังสามารถใช้พลังได้ในระดับหนึ่ง เมื่อถังซานกำลังจดจ่ออยู่กับการบ่มเพาะพลังในทะเลแห่งจิตสำนึกของถังซานแก่นของจิตสำนึกของราชาเทพเจ้าก็หมุนตามปกติดูดซับจิตสำนึกของทะเลแห่งสติเพื่อเสริมกำลังตัวเองแต่จู่ๆแกนกลางของจู่ๆก็เปลี่ยนไปมีสีแดงจางๆปรากฏขึ้นเล็กน้อย นี่อะไรนะถังซานอดไม่ได้ที่จะสงสัยเขาเปิดตาสว่านหลิงซีและมองขึ้นไปที่เสาแห่งโชคของเขาเสาอากาศสีขาวทองยังคงสูงและตั้งตรงเชื่อมระหว่างชั้นฟ้ากับดินดูเหมือนว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย ถังซานรู้สึกประหลาดใจพบว่าจิ้งจอกสวรรค์สามารถสังเกตสิ่งต่างๆได้มากขึ้นเขาไม่เพียงแต่มองเห็นโชคของทุกสิ่งแต่ยังเห็นความเชื่อมโยงของโชคเหมือนกับที่เขาเห็นชะตากรรมของโชคเมื่อเขาอยู่เหนือหายนะไหมเขาเหยียดมือออกและยังสามารถกระตุ้นหรือบิดการเชื่อมต่อเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของสิ่งต่างๆแต่ด้ายแห่งโชคของเขาดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย ด้ายที่เชื่อมโชคชะตาของเขาไม่เพียงแต่หนาแต่ยังแข็งแกร่งแต่ละด้ายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งแสดงถึงโชค ถังซานเงยหน้าขึ้นราวกับมองจากระยะไกลทุกอย่างในหุบเขาทองก็สงบสุขได้แห่งโชคบนหัวของสิ่งมีชีวิตทุกตัวนั้นขาวโพลนไร้ที่ติหนาและบางแต่กลับกลายเป็นสีขาวสว่างไสวไม่มีสีแดงสายแห่งความหายนะ เป็นไปได้ไหมว่าจิตสำนึกของเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ถังซานสงสัย แต่ทันใดนั้นแสงสว่างของเลือดที่แกนกลางของจิตสำนึกของเขาเพิ่มขึ้นในทันใดหน้าแดงสูงเสียดฟ้าเต็มไปทั้งทะเลแห่งจิตสำนึกและเสียงอันเจ็บปวดก็แผ่ไปทั่วทุกมุมของทะเลแห่งสติของถังซาน ท่านเจ้าสมุทรเทพแห่งท้องทะเลโปรดช่วยพวกเราด้วยช่วยด้วยอ่าเสียงหยุดลงกระทันหันเหลือเพียงเสียงกรีดร้องโหยหวนและจากนั้นก็สูญเสียเสียงใดๆเหลือเพียงเสียงกรีดร้องสุดท้ายที่ก้องอยู่ในหูของถังซานทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นอยู่ด้านหลังของเขา ถังซานมองขึ้นไปบนท้องฟ้าสีฟ้าแม้ว่าทุกสิ่งในต้นไม้ทองคำยังคงเหมือนเดิมแต่ทันใดนั้นลำแสงสีแดงหนาเท่าถังเก็บน้ำก็บินไปทางทิศใต้มันเป็นแนวโชคร้ายแต่ถังซานไม่เคยเห็นมันผ่านได้แห่งความพินาศหนาทึบได้สีเลือดผสมกับพลังงานสีดำกระดำกระด่างเต็มไปด้วยรัศมีแห่งการสูญพันธุ์ราวกับจะทำลายบางสิ่งบางอย่างอย่างสมบูรณ์และจะต้องไม่ปล่อยให้มีอยู่ในโลกนี้เลย ถังซานรู้สึกมากจากความเชื่อมโยงของความหายนะนั้น มีความโกรธความสิ้นหวังความทะเยอทะยานที่จะกลืนทุกสิ่ง และรัศมีที่ทำให้เขาคุ้นเคยอย่างยิ่ง ส่งผลต่อการเชื่อมต่อชะตากรรมของเขาเอง ราวกับว่ามีชะตากรรมนับไม่ถ้วน เป็นหนึ่งเดียวกับโชคชะตาของเขาเอง แต่ในตอนนี้ชะตากรรมที่ไร้เดียงสานับไม่ถ้วนกำลังจะถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์ ไม่ ถังซานตะโกนด้วยดวงตาสีแดงน้ำตาไหล ลมหายใจในร่างกายของเขาเริ่มผันผวนอย่างไม่แน่นอน และการฝึกฝนที่เพิ่งจะรวมเข้ากับระดับของเทพก็เริ่มคลายอีกครั้งและผันผวนตามการสั่นของเขา เศษทองคำพ่นออกมาจากรูขุมขนซึ่งเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เสริมความแข็งแกร่ง ในขณะนี้ดูเหมือนว่าอารมณ์ของเขาจะถึงขีดสุดขององค์การระเบิดแล้ว เขาหยิบเครื่องสื่อสารโทรหาเหมยกงจือ แต่เขาไม่ส่งเสียงมีเพียงสะอื้นเบาๆและคลื่นของสติศักดิ์สิทธิ์ที่โกรธจนสุดขีด เหมยกงจือกำลังนั่งสมาธิอยู่ในขณะนี้ เมื่อเขาสังเกตเห็นผู้สื่อสารทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นจากการทำสมาธิที่ลึกล้ำ แสงสีเงินวาววับและเขาก็ถูกเคลื่อนย้ายไปยังหุบเขาทองคำในชั่วพริบตา เป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้น ถังซานไม่ตอบโดยตรงเขากำหมัดแน่นข้อต่อดังเอียดไม่มีร่องรอยของเลือดบนใบหน้าเหลือเพียงหน้าตาซีดเผือกและเคร่งขรึมราวกับว่าปีศาจได้ลงมา ไปกันเถอะ ถังซานกัดฟัน บทที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้าสายเกินไปสายเกินไป เหมยกงจือไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม พลังศักดิ์สิทธิ์ของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่คนเดิมก็หายไป แสงสีเงินวูบวาบเธอก้าวไปข้างหน้ากอดถังซานที่สั่นเทาแน่นพยายามใช้ความอบอุ่นของเธอเองเพื่อบรรเทาอารมณ์ที่ตื่นเต้นของเขา หลังจากไปถึงอาณาจักรของพระเจ้าแล้ว แม้ว่าเธอจะยังไม่ถึงจุดสูงสุด ทักษะการเคลื่อนย้ายของเธอก็เทียบได้กับทักษะของราชาปีศาจนกยูงตัวเดิม และสามารถปล่อยได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสีเงินวาววับวูบวาบและเธอไม่ต้องการพลังของตัวเองเพื่อเปิดใช้งานพื้นที่ ในฐานะที่เป็นลูกของอวกาศเธอถูกพาไปโดยธรรมชาติในอวกาศและควบไปข้างหน้า ในชั่วพริบตาพวกเขามาถึงไม่ไกลจากเกาะวอลรัส เพื่อเป็นการระมัดระวังเหมยกงจือไม่ได้เคลื่อนย้ายโดยตรงไปยังทะเลบนเกาะวอลรัสหากศัตรูที่แข็งแกร่งกำลังต่อสู้บนเกาะวอลรัสในเวลานี้เขาอาจจะตกเป็นเป้าขององค์การวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะ เมื่อเขาเห็นฉากนั้นบนเกาะวอลรัส เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะปิดปากของเธอ ดวงตาของเธอเริ่มแดงและน้ำตาไหลทีละน้อย เกาะวอลรัสทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงและควันหนาทึบในขณะนี้ เขม่านับไม่ถ้วนยังคงเพิ่มขึ้นตามกระแสลมและท้องฟ้าสีครามในทะเลดูเหมือนจะเป็นสีดำ ถังซานเปิดรูม่านตาปีศาจสีม่วงของเขา และมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ายังมีผู้คนบนเกาะกำลังหลบหนีไปที่ภูเขาบนเกาะ แต่ดูเหมือนพวกเขาทั้งหมดจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการระเบิดที่เพิ่งเกิดขึ้น ในทะเลเรือที่เคยใช้ในการอพยพของมนุษย์ถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย บางลำจมลงไปในทะเลบางลำมีเสากระโดงค่อยจมลงในทะเล และบางลำไม่จมแต่ก็ขึ้นเช่นกันลุกโชนและมีซากศพมนุษย์กระจัดกระจายอยู่บนดาดฟ้าเรือ ซึ่งดูน่ากลัวมาก บนชายหาดในทุ่งนามีซากศพนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายอยู่รอบๆถังซานไม่สามารถนับได้ทั้งหมดในคราวเดียว ในบรรดาศพเหล่านั้นมีคนจากเผ่าและยังมีผู้คนจากเผ่าทะเลส่วนใหญ่เป็นเผ่าวอลรัสและยังมีกลุ่มยักษ์ทะเลที่มาสนับสนุนอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีซากศพของชาวทะเลจำนวนนับไม่ถ้วนที่ลอยอยู่ในทะเล ซึ่งส่วนใหญ่ถูกทำลายอย่างเห็นได้ชัดในการโจมตีครั้งเดียว และพวกเขาไม่มีเวลาที่จะใช้พลังของพวกเขา ศพเหล่านั้นล้วนโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัว บางส่วนดูเหมือนถูกผ่าครึ่งด้วยดาบขนาดยักษ์ และบางส่วนดูเหมือนจะถูกทำลายด้วยคลื่นกระแทกที่รุนแรง และปากทั้งเจ็ดมีเลือดออกจนตาย เมื่อเห็นฉากนี้หัวใจของถังซานก็เลือดออก และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจุดสีดำเล็กๆสองจุดบนท้องฟ้าพวกเขาคือจักรพรรดิอสูรแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่ และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกท้องฟ้า ต่างก็แสดงความรู้สึกสำนึกที่น่าตกใจ ดูเหมือนนะว่าพวกเขาเพิ่งประสบกับการต่อสู้ครั้งใหญ่ ลมหายใจที่ทะลุผ่านท้องฟ้าเริ่มไม่เสถียรเล็กน้อย พวกเขากำลังนั่งอยู่ในอากาศปรับลมหายใจและดูเหมือนจะเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งต่อไป นี่คือจักรพรรดิปีศาจแหวกนภาและจักรพรรดิปีศาจแมมมอธ พวกเราควรทำอย่างไรดี เหมยกงจือก็หน้าซีดทันทีแม้ว่าเธอจะก้าวเข้าสู่อาณาจักรของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้ว แต่เธอก็ยังไม่คิดว่าจะทำได้ท้าทายทั้งสองพร้อมกันราชาอสูรหัวโบราณถ้าเป็นจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลเขาอาจจะยังมีโอกาส แต่สองคนข้างหน้าพวกเขาเป็นจักรพรรดิปีศาจขั้นสูงมาหลายร้อยปีแล้วและการฝึกฝนของพวกเขานั้นลึกซึ้งมาก ค่ะดวงตาของถังซานเปลี่ยนเป็นสีแดงในเวลานี้ เขาไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเขากำลังจะเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอสูรระดับสูงสองคน ตรีศูลปรากฏขึ้นจากอากาศในมือของถังซานและจุดสีน้ำเงินจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นจากทะเล พุ่งเข้าหาตรีศูลในมือของถังซานราวกับว่าถูกเรียกโดยบางสิ่ง ตรีศูลผลิดอกอีกครั้งด้วยความสดใสที่แพรวๆ นี่คือสนามรบที่เป็นของมัน เดิมมีต้นกำเนิดมาจากทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในเวลานี้ภายใต้พรของทะเลเงาสีทองจุดไฟสีฟ้าสดใสและยังคงทำด้วยความตื่นเต้น สัญลักษณ์ของพระเจ้าเซี่ยงไฮ้บนหน้าผากของถังซานเปล่งประกายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในทันที และรัศมีสีน้ำเงินก็ผลิดอกออกด้านนอกเป็นรูปทรงวงแหวนกวาดไปทั่วท้องทะเล กระแสลมสีขาวเริ่มลอยขึ้นจากขอบฟ้าอันไกลโพ้น มันเป็นพลังแห่งศรัทธาของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะนี้พวกเขาได้ปลดปล่อยศรัทธาออกมาอย่างศรัทธาภายใต้การเรียกร้องของพระเจ้าแห่งท้องทะเลที่แท้จริง ภายใต้พรของความเชื่อที่นับไม่ถ้วน พลังงานที่ถังซานสามารถระดมพลังได้ถึงจุดสูงสุดทันทีหลังจากที่เขาเกิดใหม่ แม้แต่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น พลังอันยิ่งใหญ่พุ่งทะยานผ่านเส้นเมริเดียนของเขาอย่างบ้าคลั่ง และแม้แต่เส้นเมริเดียนเล็กๆบางส่วนก็ยังถูกทำลายด้วยพลังบ้าๆของเขาเอง แต่เนื่องจากพลังแห่งศรัทธาทั้งหมดนั้นเคร่งศาสนาอย่างยิ่ง พระองค์ไม่ทรงริเริ่มโจมตีเส้นเมริเดียนของเขาและร่างกายของเขาแทบจะไม่สามารถต้านทานได้ ในระยะไกลจักรพรรดิปีศาจแมมมอธและจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ก็สังเกตเห็นฉากที่ด้านข้างของถังซาน และดวงตาของพวกเขากระตุกเล็กน้อย ยังหาเจอไหม ฉันรู้ว่าคุณจะไม่หยุดเพียงแค่นั้น เนื่องจากคุณทำลายจุดเริ่มต้นของโชคของเผ่าสัตว์ประหลาดของฉัน ฉันจะทำลายอนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณ มาเหรอมาเลย สวรรค์ฆ่าคุณไม่ได้ฉันมาที่นี่เพื่อให้คุณชูร่าไม่มีวันลืม บทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก สองราชาแห่งสงครามถังซานเคลื่อนไหวในสายตาของเหมยกงจือถังซานรีบไปที่ร่างทั้งสองบนท้องฟ้าเหมือนดาวตกที่ไล่ล่าดวงจันทร์ พลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรที่มีพลังม้วนคลื่นขนาดใหญ่ในทะเล ขับน้ำทะเลสีฟ้าให้ควบไปข้างหน้า ถังซานยกมือขึ้นเหนือศีรษะตรีศูลที่ดูไม่มีนัยสำคัญกลายเป็นยักษ์ใหญ่อย่างหาที่เปรียบมิได้ในสายตาของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง มีภาพหลอนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของถังซานเป็นรูปที่แข็งแกร่งในชุดเกราะสีทอง ฉันมองไม่เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนและฉันเห็นเพียงว่าเขามีตรีศูลลวงตาอยู่ในมือ ฟันเข้าหาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ด้วยการเคลื่อนไหวแบบเดียวกันทีละคน เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่สองคนไม่ได้คาดหวังว่าแม้แต่มนุษย์ตัวเล็กๆก็สามารถนำพลังอันยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์และโลกมาใช้ได้ และการแสดงออกของพวกเขาก็จริงจังมากขึ้น จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ตะโกนอย่างโกรธจัดและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ต้อนรับถังซานด้วยโมเมนตัมที่ท่วมท้นเช่นเดียวกัน ฉีกท้องฟ้าและฉีกดิน จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตะโกน ร่างของเขาก็ใหญ่ขึ้นทันใดกรงเล็บที่เดิมยาวกว่าฟุตยาวกว่าสิบฟุต และรอยร้าวสีดำที่ทำลายเวลาและพื้นที่ก็กลิ้งไปมาอย่างคลุมเครือ ขึ้นระหว่างกรงเล็บหากคุณขยับคุณสามารถทำลายความว่างเปล่าซึ่งเพียงพอแล้วที่จะแสดงการฝึกฝนอย่างลึกซึ้งของจักรพรรดิปีศาจที่แยกสวรรค์ ภูตผีสีทองปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์ มันคือสัตว์อสูรที่ดูเหมือนจะสามารถทะลุท้องฟ้าได้ ขนสีทองของมันปกคลุมทั้งตัวและรูปร่างที่สง่างามของมันนั้นแข็งแกร่งราวกับภูเขาที่ทำลายไม่ได้ ดวงตาที่สะดุดตาและกรงเล็บที่ทำลายไม่ได้นั้นช่างเหมือนกับการมาถึงของปีศาจจริงๆถังซานไม่ได้ล่าถอยและเขาไม่สามารถล่าถอยได้ในฐานะเทพเจ้าแห่งท้องทะเลภารกิจที่สำคัญที่สุดของเขาคือปกป้องพรมแดนทางทะเลและขับไล่ศัตรูที่ทรงพลัง ถ้าเขาถอยกลับแสดงว่ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ถอยเช่นกันและเทพสมุทรไม่มีความสามารถในการปกป้องผู้คนของเขาอีกต่อไปซึ่งจะเป็นหายนะสำหรับเผ่าทะเลและมนุษยชาติ การปะทะกันเกิดขึ้นเช่นนี้ด้วยเสียงคลื่นที่ไม่มีที่สิ้นสุดตรีศูลของถังซานได้พบกับดาบของบีมอนของจักรพรรดิปีศาจแห่งสวรรค์และผีขนาดใหญ่บนศีรษะของทั้งสองฝ่ายก็เช่นกันตรีศูลก็ยกขึ้นมหึมาใบมีดกรงเล็บสีทองคลื่นลมมหึมาที่จุดชนกันกระจายออกเป็นทรงกลมและพายุพลังงานมหึมาที่กวาดไปทั่วเกาะและจักรพรรดิปีศาจแมมมอธอยู่ไม่ไกลก็ต้องหลีกเลี่ยงแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิที่รู้จักการป้องกันตัวเขายังไม่มีความกล้าพอที่จะเผชิญการปะทะกันเช่นนี้ ผลที่ตามมาได้แผ่กระจายไปทั่วจักรพรรดิปีศาจแมมมอธกระทบร่างที่ใหญ่โตของเขาและบินออกไปหนึ่งกิโลเมตรแม้ว่านี่จะเป็นตอนที่เขาจงใจขนถ่ายแต่ก็เพียงพอที่จะเห็นความสยดสยองขององค์การปะทะกันครั้งนี้ โชคดีที่การชนนี้เกิดขึ้นที่ระดับความสูง หนึ่งพัน เมตรและมนุษย์บนเกาะได้ซ่อนตัวอยู่ในภูเขาแล้วแต่คลื่นกระแทกขนาดใหญ่ยังคงกวาดต้นไม้มองไปรอบๆเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง เมื่อหมอกจางหายไปและความบิดเบี้ยวของกาลอวกาศที่เกิดจากการชนหายไปเหลือเพียงร่างเดียวบนท้องฟ้าและหลุมลึกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนพื้นกรวดนับไม่ถ้วนยังคงกลิ้งลงไปในหลุมมันอาจแตะต้องใต้ผิวน้ำทะเลและน้ำทะเลจางๆยังคงซึมออกมาจากก้นบ่อ น่าตกใจที่ถังซานยังคงยืนอยู่กลางอากาศในเวลานี้พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่แน่นอนแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา ใช่ถังซานไม่ได้ถอยแม้จะหยุดแต่เขาไม่ได้ถอยหลังดวงตาของเขาปิดลงเปลวไฟสีฟ้าอ่อนลุกโชนไปทั่วร่างกายและพลังแห่งศรัทธาสีขาวไหลเวียนอยู่รอบตัวเขาตลอดเวลา ปกป้องเทพเจ้าแห่งท้องทะเลที่เป็นของพวกเขาเขาดูสงบคิ้วขมวดเล็กน้อยดูเหมือนเขากำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้คิดอะไร ไอไอจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์ลุกขึ้นจากหลุมด้วยใบหน้าบูดบึ้งผมทั้งหมดบนร่างของเขาเปียกโชกไปด้วยน้ำทะเลเลือดไหลออกจากมุมปากของเขาและเขาดูเขินอายอย่างยิ่งในการปะทะกันในตอนนี้เขาเพียงรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต่อสู้กับคนคนเดียวแต่ต่อสู้กับสวรรค์และโลกและกับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมด หลังจากการฝึกฝนสู่อาณาจักรของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กรงเล็บของเขาหนัก สามหมื่นหกพัน จินและเมื่อรวมกับความแข็งแกร่งทางกายภาพที่น่าสะพรึงกลัวของเขามันก็เพียงพอที่จะใช้พลังมากกว่า หนึ่งแสน จินซึ่งอยู่ยงคงกระพัน แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าตรีศูลที่เขาเผชิญอยู่นั้นมีความแข็งแกร่งพื้นฐานที่สุดมากกว่า หนึ่งแสน กิโลกรัมด้วยพรแห่งพลังแห่งท้องทะเล หากคุณต้องการอธิบายพลังนั้นจริงๆคุณสามารถใช้จินเพื่ออธิบายได้เท่านั้นซูเมนแปลว่า infinity ตราบใดที่ความแข็งแกร่งของคุณยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันกับทะเลทั้งหมดพลังของตรีศูนย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับคุณต่อหน้าพลังของทะเลพลังทั้งหมดก็เหมือนเมล็ดมะสาด คุณคือคุณคือเทพแห่งท้องทะเลจริงหรือจักรพรรดิปีศาจทลายนภาถามด้วยความตกใจและกระอักเลือดออกมาอีกแม้ว่าเขาจะเดาได้ว่าความสามารถของชูราอาจเกี่ยวข้องกับทะเลแต่เขาก็ยังตกใจอย่างมากเมื่อได้เห็นด้วยตาของเขาเอง นั่นคือพลังแห่งสวรรค์และโลกแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถระดมพลังแห่งสวรรค์และโลกและไม่สามารถแข่งขันกับสวรรค์และโลกได้ ใช่สำหรับฉันเทพแห่งท้องทะเลถังซานลืมตาขึ้นทันทีเสียงที่เร่าร้อนของเขาดังก้องไปทั่วทะเล บทที่เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจักรพรรดิปีศาจแมมมอธเพิ่งกลับมาจากระยะไกลในเวลานี้และเขาก็ตกใจและพูดไม่ออกเมื่อเห็นฉากตรงหน้าเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเด็กชายที่ยังไม่ได้ก้าวไปสู่ระดับเทพในสมัยนั้นได้เติบโตขึ้นจนสามารถระดมพลังแห่งท้องทะเลได้แล้วเขารีบบินไปข้างหน้าและช่วยจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์ซึ่งถูกปกคลุมด้วยโคลนด้วยใบหน้าที่แปลกใจ ถอยออกไปจักรพรรดิอสูรผู้แยกสวรรค์กระตุ้นพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างไม่เต็มใจที่จะนำเขาให้ลุกขึ้นยืนอันที่จริงอาการบาดเจ็บของเขาไม่ได้รุนแรงเท่าที่ปรากฏบนพื้นผิวอย่างไรก็ตามถังซานยังคงอยู่ในระดับของพระเจ้าแม้ว่าเขาจะได้รับพรจากพลังแห่งท้องทะเลพลังที่เขาสามารถระดมได้นั้นจำกัดมาก ยิ่งกว่านั้นตัวเขาเองไม่ได้ทำให้การเพาะปลูกของเขามีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์การระเบิดในตอนนี้ก็ไม่เต็มใจนักและลักษณะของมันก็มีส่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาจกล่าวได้ว่าจักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์ได้ทำร้ายร่างกายของเขาเท่านั้นดังนั้นเขาจึงสามารถระเบิดและจับถังซานลงได้แม้ว่าจักรพรรดิอสูรที่แยกจากสวรรค์จะใช้กำลังทั้งหมดของเขาในตอนนี้ แต่ถังซานก็ยิ่งเผาผลาญพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองด้วยการโจมตีแบบระเบิดด้วยวิธีนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่สามารถขับไล่จักรพรรดิปีศาจแห่งสวรรค์และยับยั้งจักรพรรดิอสูรแมมมอธ แต่จักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์ก็กลัวเขาไม่รู้ว่าถังซานอยู่ที่จุดสิ้นสุดขององค์การยิงในสายตาของเขามีจุดแสงสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากทะเลมากขึ้นเรื่อยๆไหลเข้าสู่ร่างกายของถังซานราวกับลมกระโชกแรงและฝน และพลังแห่งศรัทธายังช่วยให้ถังซานฟื้นความแข็งแกร่งของเขาราวกับน้ำทะเลลมหายใจของถังซานราวกับบอลลูนที่พองตัวปีนขึ้นไปได้เร็วกว่าเมื่อก่อนปล่อยความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม ที่น่ากลัวไม่ใช่การโจมตีของถังซานในตอนนี้แต่เป็นความเร็วที่เขาฟื้นคืนชีพ ถ้าเขาสามารถโจมตีในระดับนี้ต่อไปได้แม้แต่จักรพรรดิคริสตัลก็ไม่สามารถหยุดเขาที่นี่ได้ไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังมีตรีศูลที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ในมือของเขา ถังซานยกตรีศูลในมือข้างหนึ่งและชี้ไปที่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง ในขณะที่ปรับการหายใจของเขาอย่างรวดเร็ว พยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูดซับพลังแห่งท้องทะเลและศรัทธาเพื่อฟื้นฟู เขาอยู่ที่จุดสิ้นสุดขององค์การยิงในเวลานี้ไม่เพียงแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาหมดลง แต่ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้กินการปะทะกันเกือบทั้งหมดแล้วในตอนนี้ สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองเห็นการปลอมตัวของเขาและโจมตีต่อไป จากนั้นเขาก็จะถูกกำจัดออกไปจริงๆ แต่จักรพรรดิอสูรทั้งสองดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็นความอ่อนล้าของถังซานเลยจักรพรรดิปีศาจแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่แยกท้องฟ้า พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็เพิ่มขึ้นและพวกเขาต้องการหนีไปยังดินแดนทางเหนือซึ่งเป็นดินแดนไม่ใช่สนามรบของพระเจ้าทะเล หืมถ้าเจ้าต้องการจะหนีเทพแห่งท้องทะเลรูปแบบที่สามจะไม่กลับมา ถังซานตะโกนเสียงดังตรีศูลในมือของเขาดึงเส้นโค้งมหัศจรรย์และแสงสีทองพร่างพรายพุ่งออกมาจากปลายง้าวด้วยพลังที่ไม่มีใครเทียบรูปแบบที่สามของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลหายไปและไม่เคยกลับมาในที่สุดในโลกนี้บานสะพรั่งเป็นแสงสว่างของมัน ลำแสงสีทองขนาดมหึมาจับสองจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างแม่นยำแต่ลำแสงดูเหมือนจะไม่เร็วพอหลังจากไล่ล่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองที่บินเร็วไปในระยะทางสั้นๆมันก็สูญเสียพลังและตกลงไปอย่างช้าๆจักรพรรดิอสูรแมมมอธผู้ยิ่งใหญ่มีโชคเล็กน้อยในหัวใจของเขาโชคดีที่ระยะการบินของทักษะนี้มีจำกัดไม่เช่นนั้นมันจะไม่สนุกถ้าเขาต้องโดนโจมตี สิ่งที่เขาไม่เห็นก็คือหลังจากที่เห็นจักรพรรดิปีศาจทั้งสองหายตัวไปในท้องฟ้าถังซานก็ถอนหายใจหนักๆและเมื่อเขาส่งการโจมตีครั้งสุดท้ายเขาก็แทบไม่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่จะบินได้